ไปครับผม โอ้แดดร้อนแดดร้อน เริ่มต้นนี่ครับภูเหล็กไฟนะครับเขียวชอุ่มมากครับ ก็มากับแม่ชีนะครับผม ทาน รูทินเซตแล้วเราจะตาดีหรือเปล่า อุ้ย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  เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้โหนี่ <coughs> โอ้ยขออภัยครับเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วครับ แจ็คพอตครับแจ็คพอต เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลือง เดี๋ยวเจอ ไม้วิเศษเรา นี่ครับหนึ่งดอก ละโงกเหลืองใต้ขอนไม้ครับ เดี๋ยวเราเอา มาดูวิธีการใช้ไม้วิเศษนะครับผม ใช้ไม้วิเศษ ครับถ้า สนใจนะครับถ้าสนใจเห็ดละโงก โดยตรงนะครับนี่ภูเหล็กไฟครับดูดินครับ ดิน ไม่ใช่ดินดำนะดินผสมหินนะ นี่คือหินภูเหล็กไฟครับ ชัดเจนครับผม มาแล้ว วิธีเอานะครับแล้วก็ เขี่ยนะครับเขี่ย ต้องอาศัยไม้วิเศษเรานะครับทิ่มลงไปที่ ก้นมันนะครับ นี่ แล้วก็ยกขึ้นเลยครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งดอก แล้วก็จับที่ขามัน นี่ ครับผม โอ้เทียบกับมือพ่อชี้ ใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่าดอกที่สองครับ ไม้พิเศษแล้วจิ้มเข้าไป นี่ครับผม จิ้มอย่างเดียวนะครับ แทงเข้าไป อย่างงัดนะครับอย่างงัด จิ้มรอบด้านนะครับ แล้วก็จับที่ขามันอันนี้ขานะครับ เรียกขา ติดยาครับ ติดยาขา โอ้ใบไม้ ติดที่ขา จิ้มครับผม จิ้ม เอ้ยจุด จิ้มแล้วก็ ยังติดอยู่ ครับผม แล้วนี่ครับเหลืองด้วย พนักงานเก็บครับ มีพนักงานมาแล้ว แล้วก็มีเชื้อเห็ดในดินด้วยนะ นี่ ก็มาเจอนี่ครับผม ในถ้ำ เดี๋ยวเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ความสมบูรณ์ของป่าครับเรามาเวลาไหนก็ได้ตอนนี้ก็คือสิบโมงอะ สิบโมง ออกตั้งแต่ดึกๆนะครับ บางคนก็ใช้แบตมาส่องเอานะครับกลางคืน แต่มันออกเรื่อยๆครับผม เมื่อคืนนี้มันอาจจะเป็นไข่อยู่ สายๆมันก็ขึ้นมาเป็น ดอกเป็นตูมนะ จิ้มนะ ไม้วิเศษเราจิ้ม จิ้ม เก็บขึ้นมาแบบง่ายดายครับ อืมได้ อืมดอกใหญ่ตรงนี้ครับ ครับผม โอ้นี่รากรากเห็ดนะครับขาวๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นใหม่นี่ตรงตัวนี้เหมือนจะออกอีกนะครับไข่ไข่ ขาวๆเนี่ยครับ นะครับไข่สีขาวนี้กำลังจะออกนะครับนี่ นี่ปล่อยไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อีกนะครับผม คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องอาชิกกอกไว้ด้วยนะครับอาชิ แฟมิลี่นะครับผม อาชิ แฟมิลี่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ